สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ได้อยู่ที่วัดเขาโบสถ์นะครับ กับผมช่องอนุบาลทัวร์เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ และจุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะครับ แนะนำนะครับใครจะมาก็คือเป็นตอนเย็นๆนะครับ พระอาทิตย์จะตกนะครับ จะถ่ายรูปได้สวยนะครับสำหรับคนที่จะมาถ่ายรูปนะครับ เช็คอินนะวัดเขาโบสถ์นะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าข้างล่างไม่มีอะไรป้ายติด หรือว่ามีรั้วอะไรกั้นไว้นะครับ เขาให้ขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ที่สี่แยกไฟแดงทับมานะครับ วิ่งมาจากตัวเมืองระยองนะครับจะพามุ่งหน้าไปสู่จุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะครับ อยู่ที่ตำบลทับมานะครับผมจะตามไปดูกันครับบรรยากาศยามเช้าๆตรงจุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะครับตรงนี้นะครับ ตรงข้ามวัดนะครับนี่พอหลุดโค้งมาแล้วก็ชะลอเลยนะครับ แต่ให้ระวังรถด้านหลังด้วยนะครับ เพราะว่าเขาหลุดโค้งมาเขาอาจจะชนตูดเรานะครับ แล้วก็ชะลอแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นตรงประตูมาเลยนะครับนี่ครับถึงแล้วครับทางขึ้นก็จะมีพี่ๆนักปั่นนะครับเขามาปั่นจักรยานเที่ยวกันเนี่ยครับทางก็จะประมาณนี้นะครับทางเป็นตะไคร่น้ำนะ แต่สำหรับรถแนวเอนดูโรหรือรถวิบากอะเวลาขึ้นเขาจะจะขึ้นง่ายนะครับ เราไม่ต้องส่งอะไรนะครับ แล้วก็ขี่มาได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเขาก็ขึ้นเนินแบบนี้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมก็ขี่ขึ้นมาเกียร์สองได้นะครับ มันจะดีตรงนี้แหละครับการขี่รถวิบากขึ้น บน เขานะครับ เราไม่ต้องลากแต่เกียร์หนึ่งให้เหนื่อยนะครับ ไม่มีใครมาเลย เงียบมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปตรง จุดชมวิวสะพานนะครับ ไปครับเดินขึ้นไปตรงจุดชมวิว ตรงนี้นะครับจะเป็นสะพาน ให้เราไปชมวิวกันนะครับ เสียงรองเท้าผมจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าใส่รองเท้าวิบากมาครับมันจะดังออเดดอเดดอเดดเวลาเดินนะครับ วันเสาร์นะครับไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับปกติ จะมีนักวิ่งหรือนักปั่นเขาขึ้นมาถ่ายรูปกันนะครับจุดนี้เนี่ย ดูครับ ตรงโน้นก็จะเป็นวัดเขาโบสถ์นะครับข้างล่าง นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้นะครับสำหรับจุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะครับ ใครที่จะขึ้นมาเที่ยวหรือว่าใครจะมาถ่ายรูปนะครับผมแนะนำเลยครับตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับ ถ้าตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกหลังเขาลูกโน้นนะครับ ประมาณนี้ครับไป จะเป็นสะพานสองฝั่งนะครับตรงนี้สะพาน ถ้าใครมีโดรนนะครับมาบินสวยครับตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับ เงียบเหงามากเลยครับไม่มีคนเลย แนะนำให้มีเพื่อนมาด้วยนะครับบางเวงนะครับถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมา จุดนี้จุดชมวิวนะ ทีมนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ และจุดชมวิววัดเขาโบสถ์นะครับ ตอนเช้าๆนะครับวันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับ จุดชมวิวก็จะไม่มีใครขึ้นมานะครับปกติ จะมีนักวิ่งแล้วก็นักปั่นเขาขึ้นมานะครับแต่วันนี้ไม่มีใครขึ้นมาเลยนะครับเงียบมากเลย แนะนำนะครับใครจะมาก็คือเป็นตอนเย็นๆนะครับพระอาทิตย์จะตกนะครับ จะถ่ายรูปได้สวยนะครับสำหรับคนที่จะมา ถ่ายรูปนะครับเช็คอินนะวัดเขาโบสถ์นะครับตอนนี้เขาเปิดให้ขึ้นมานะครับเพราะว่าข้างล่างไม่มีอะไรป้ายติด หรือว่า มีรั้วอะไรกั้นไว้นะครับเขาให้ขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยว ตอนนี้ ผมจะพาลงแล้วนะครับเพราะว่า บรรยากาศมันเงียบเหงานะครับไม่มีใครขึ้นมาเลย นะครับเดินทางลง ตรงนี้เป็นทางลง ดูวิววัดเขาโบสถ์นะครับ ใครจะมาก็แนะนำให้มาตอน มาตอนเย็นหรือ มาตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศจะได้ไม่ร้อนนะครับทางลง ก็จะประมาณนี้นะครับ ร่มรื่นดีนะครับสองข้างทางเลย ถ้ามาตอนเช้าๆก็จะมีเพื่อนด้วยนะครับ โอ้สู้ๆพี่ นี่เป็นนักปั่นนะครับเขาปั่นขึ้นปั่นลงนะครับเจอเขาตอน ขึ้นมาก็เจอครับ ตอนลงมาก็เจอพี่เขาปั่น น่าจะหลายรอบแล้วนะครับวันนี้ เห็นหอบแห้งๆแล้วเมื่อกี้ ทางออกนี่ให้ระวังนะครับเพราะว่า ทางออกมันอยู่ตรงนี้นะครับตรงวัดพอดี